นั่งดื่มกาแฟก่อนเข้าอาบน้ำพี่น้องค่ะ มา แก้วมังกร เก็บมาเมื่อวาน จริงแล้วต้องให้ลืมต้นก่อนนะคะ ออกหวานเปรี้ยว กาแฟดำ กาแฟดำไข่ต้ม วันนี้จะเบาๆหน่อยเมื่อวานหนักมาก <laughs> สองเวลาเย็นกินไม่ได้เลยนะคะ ช้อนก็ไม่เอามา ลองท้องไข่ต้มก่อนเนาะ เอาแบบสบายชิวๆก่อน ว่าจะลงไปทำคิ้ววันนี้ น้องชายรถประชุม อำเภอเลื่อนไปพรุ่งนี้นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่นี่เปรียบเทียบเนาะอันนี้พูดนี้ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้หน่อยหรือว่าอะไรนะคะเพราะว่า เรา เขาเรียกอะไรวะเรากลับมาเนาะเขาอยู่ที่นี่ก็มีภาระหน้าที่ของเขา ที่ต้องไปก่อน ขอเลื่อนอีกวันเอารถไปใช้ก่อนทั้งนั้น <laughs> โชเฟอร์มีแต่รถไม่ว่างนะคะ การกลับมาเมืองไทย การกลับมานั่งฟังปัญหาคนนั้นคนนี้ มันเป็นปกติ ของทุกครั้งที่มานะคะ สำหรับยายจ๋านี่ เนาะมองเขายังเข้าใจ และต้องนิ่ง เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่บางทีเราไปก้าวก่ายมากก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าสิทธิไม่มีใครมาทำตามเราหรอกนี่คือข้อหนึ่งเป็นสิ่งที่ยายจ๋าพูดเสมอนะคะกับยายแต่ยายจ๋าก็เข้าใจเนาะ บ่นลูกห่วงลูก พามไปเถอะ นะดูเหมือนรำคาญดูเหมือนอยากไม่เอาแต่ก็ห่วงสุดใจกับทุกๆคนนะคะ คนแก่กับฟุ้งซ่านนิดนึง น้อง คนที่ ตั้งแต่โควิดไม่ได้มาเนาะกลับมาจนทางวันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน เตรียมเงินมาเท่าไหร่นะคะ ชีวิตถ้าวิ่งคิดไปกับคนอื่น บอกเลยเราเหนื่อย และถ้าคิด สิ่งที่เราแก้ไขคือต้องเงินเงินเงิน แล้วเรื่องคำว่าเงินเงินเงิน ถ้าเรามีพอ ก็ถือว่าคุณทำได้อย่างสบายใจ แต่ ถ้ามันฝืนตัวเอง หรือเราไม่มีพอ เราต้องพินิจพิจารณาตัวเองก่อน นี่ใจจ๋าขอบอกนะคะสำหรับทุกๆคนมาเมืองไทย การที่เราจะมานั่งฟังปัญหาคนนั้นคนนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาเลย มองให้เป็นธรรมดา อย่ามองให้มันทุกข์ ถ้าเรามองมันทุกข์ แต่ว่าแล้วเราต้องให้ หรือเราต้องจ่าย ให้กับทุกๆคนในสิ่งที่เขาต้องการ คนที่ทุกข์ยิ่งกว่าก็คือตัวเรา อันนี้พูดจากใจนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาความรู้สึกของตัวเอง เตรียมพร้อม แล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ตัวเองพูด เพราะชีวิตเราอ่ะ มันก็ ต้องใช้และต้องรอด นะคะ จริงๆแล้วพวกเขาถึงจะดิ้นรน ในมุมที่เขาเป็น เนาะความหวัง อยากพึ่งพา ความหวัง นะคะ คิดว่า เรามีเงินน่ะเนาะ ก็คือเรียกว่าความหวังเลยอะ หวังในทุกๆเรื่อง ถ้าเป็นไปได้ นะ อันนี้คือพูดทดแทนทางฝ่ายเมืองไทย แต่ การตัดสินใจ จะปล่อยให้เขามีหวัง หรือเราหลอกเขาในความรู้สึก มันก็อยู่ที่ตัวเอง ถ้าเราจะต้องมานั่งเอาใจคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีแรงพอ ไม่เป็นไรมาครั้งหนึ่งมีเท่าไหร่ก็ทุ่มให้หมดกลับไปทำงานใหม่ อันเนี้ยยายจ๋าไม่อยากให้คิดและไม่อยากให้ทำ เพราะอะไร คนที่ลำบากจะตกที่เราความสุขไม่มีเงินก็เสีย กลับไปก็เดือยหาใหม่ และกลับไปก็ต้องส่งนะคะอีกล่ะ แล้วทั้งชีวิตเราจะมีเงินเก็บเพื่อที่จะไว้ support ตัวเองได้ยังไง นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมองแรงตัวเอง พระท่านก็สอนเสมออยู่แล้วเนาะ ทำบุญอย่าให้ตัวเองลำบากนะคะ เลี้ยงครอบครัวหรือใครก็ตามเห็นอกเห็นใจใครก็ต้องให้เห็นใจตัวเองด้วย คิดถึงหัวใจตัวเองด้วย เพราะชีวิตเราก็ต้องพยุงและอย่าลืมครอบครัวของตัวเองก็คือลูกคือผัว คือคนที่ดียืนอยู่แก่เรา ถึงแม้ ว่าเขาจะไม่ห้ามหรือเขาจะไม่มาวุ่นวายแต่เราก็ต้องนึกถึงน้ำใจยิ่งคนได้ผัวดีอะยายจ๋าก็บอกว่าตัวเองได้ผัวดีแหละในมุมของเราเนาะ ที่รักครอบครัวนะยายจ๋าเอ่ยอะไรเขาก็ไม่เคยติง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเงินของยายจ๋านะคะเพราะยายจ๋าไม่เอาปัญหาครอบครัวไปให้สามี ลำบากใจแต่ถ้ายายจ๋าทำอะไร ยายจ๋าต้องปรึกษาสามีเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งเราอยู่ด้วยกัน มานานนะ แรกๆอะนับเลย5 ปีแรก3 ปีแรกมั้ง3 ปีแรกยายจ๋าก็จะมีหลบมีหลีกบ้างแต่หลังจากนั้นยายจ๋าคุยหมดเพราะยายจ๋าเห็นเขาเปิดใจ เห็นเขาเปิดใจ และสอง เรา ไม่ได้ทุ่ม ให้กับใคร จนไม่เหลือนะคะ เพราะหนึ่งก็คือคำสั่งสอนของสามีคำว่าสั่งสอนได้เลยนะคะเรื่องการ วางแผนใช้เงินส่วนเก็บส่วนใช้ส่วนต่าง นะส่วนที่เหลือรักษาตัวเองตัวเขาก็เช่นกันถึงแม้ชีวิตยายจ๋ากับสามีไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ถึงเขาจะเลิกลาส่วนของเขาก็คือส่วนของเขาส่วนของเราก็คือส่วนของเรามันเป็นสิ่งที่เขาพูดเสมอว่าถ้าสมัยแรกๆนะคะก็คือคำพูดนี้เราจะได้ยินเราจะไม่น้อยใจเลยได้ยินตอนที่ อยู่ในสังคมผัวไทยเมียไทยสังคมคนไทยในประเทศนอกที่มีผัวฝรั่ง เขาก็จะคุยกันเลยเธอ เนี่ยเธอสอนให้เมียเธออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าเราแข็งเราเก่งเดี๋ยวระวังนะเขาอาจจะหนีเธอเธอก็ยิ่งไม่มีอยู่ หรือรู้มากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะรุ่นเก่าบอกเลยเขาก็สอนกันเหมือนเราคุยกันนะคะเรื่องการฝากเงินอย่างคนแก่เนี่ยบางคนนะคะรุ่นเก่าปัจจุบันนี้ทุกคนฉลาดนะ มากเลยส่วนมากเลยนะที่จะรู้จักแรกๆไม่มีบัญชีเป็นของตัวเองนะผัวบอกว่าทำไมจะต้องมาเสียค่าการ์ดทำไมจะต้อง นู่นนี่นั่นเข้าบัญชีเดียวกันเธอจะใช้ก็ใช้เธอจะส่งบ้านก็ส่งนะแต่เราไม่บัญชีแยกแต่สามีไม่ใช่สามียายจ๋าไม่ใช่นะคะเขาเป็นคนที่จัดการ แยกแยะให้ตั้งแต่มีเงินเดือนมาเดือนแรกก็คือ700 ยูโรเนาะตอนนั้นก็คือทำงานร้านอาหารกระดาษครึ่งเวลาหรือยังไงนี่แหละเริ่มต้นนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสงสัยเราก็ถาม เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสัดส่วนและเขาจะพูดเสมอเวลาฝรั่งคุยกันเขาจะบอกว่าทำไมอ่ะนี่เมียฉันถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเขาจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองคำพูดนี้เป็นคำพูดที่สามีพูดกับฝรั่ง แต่ในความรู้สึกเราคนไทยอาจจะได้ยินอ๋อทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเขาคิดจะเลิกเธอเหรอแต่สำหรับยายจ๋าโอเคนะเพราะอะไรรู้ไหมชีวิตคนเราเนี่ย เราไม่ใช่สาวน้อยเราเคยผ่านชีวิตคู่มาแล้วนะคะ เนาะเราพูดเสมอว่าการก้าวไปอยู่แต่ละ step ของชีวิตยายจ๋าตอนนั้นก่อนที่จะมีลูกไปอยู่ด้วยเนาะเราจะตั้งใจทำงานเก็บเงินช่วยเหลือครอบครัวเราโอเคนั่นเป็นความคิดของทุกๆคนเริ่มต้นของเมียฝรั่งพอหลังจาก step นั้นนะคะสอง 3 ปีผ่านไปยายจ๋าเอาลูกสาวไปฉันเรื่องงานนี่เป็นหลักอยู่แล้วเพราะคือหลักค้ำประกันของตัวเอง สามีไม่สน no สน no care เรื่องการเสียภาษีเพราะภาษีมันเป็นการคุ้มครองตัวเราเองถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นหลักค้ำประกันของเราเองนะ พอยายจ๋าเอาลูกสาวไปปั๊บ ยายจ๋าก็ปฏิญาณตนว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรานะเราต้องยืนหยัดอยู่ได้ ดูแลลูกเราได้และดูแลแม่เราได้สำหรับพี่น้องเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เสริมเติมนะคะ แต่หัวใจหลักก็คือลูกกับพ่อแม่ แต่ การทดแทนคุณ นะอันนี้ฝากถึงน้องที่กำลังจะมาการทดแทนคุณ นะคุณคือคุณพ่อคุณแม่ เนาะ เราก็ต้องทำเท่าที่เราทำไหวเช่นกันอย่าเบียดเบียนเลือดตัวเองแล้วเราจะมีความสุขภูมิใจนะจะเสริมเติมให้ใครพอใจหรือมีความสุขในทุกๆเรื่องราว ทำไม่ได้ยายจ๋าบอกเลยว่าตัวยายจ๋าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องถอยหลังกลับมาอีกทีเข้มแข็งในหัวใจตัวเอง ยอมรับว่าเขาเป็นกันแบบนั้นนะแล้วเราก็ต้องปล่อยวาง ถมหลุมไม่มีวันเต็ม นะ ย้ำบอกเลยฝากน้องเลยถมหลุมไม่มีวันเต็ม จะทำให้คนอื่นมีความสุขมากกว่าตัวเองคิดผิดเพราะไม่มีวันพอ นะ เพราะฉะนั้นเราควรทำ เท่าที่เราทำได้และหนึ่งสิ่ง เราเป็นผู้ให้ อย่าหวังให้ใครมาให้เรา จำคำนี้เพราะมันเป็นไปไม่ได้มองภาพความเป็นจริงทุกคนยังดิ้นรน เราคิดแบบนี้ทุกคนต้องดิ้นรนทุกคนต้องสู้เพื่อตัวเองทุกคนไขว่คว้านะคะ เพื่อครอบครัวของเขาน้องชายมีครอบครัวน้องชายน้องสาวมีครอบครัวน้องสาวเพราะฉะนั้นเราก็มีครอบครัวของตัวเองนะปัจจัยประมุขก็คือพ่อแม่ถ้าพ่อแม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจนะเราก็ต้องทำแค่เราไหวถึงแม่จะบังคับหลายๆคนเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น เราต้องนิ่งอยู่ที่เงินในกระเป๋าตัวเอง แล้วเราจะต้องมี support เพื่อเดินต่อ เราอยากให้แค่นี้ก็คือยื่นวาง ถ้าไม่พอใจเราก็ต้องปล่อย หนึ่งครั้งผ่านไปอาจจะผิดใจแรงครั้งแรกเราอาจจะร้องไห้เราอาจจะต้อง อะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดเรื่องหรือเราตัดสินใจที่จะเข้มข้นเข้มแข็งขึ้นเราก็ต้องยึดความรู้สึกและยึดเงินที่เรามีเท่าไหร่นะยึดตัวเอง เป็นอะไรผ่านไปเดี๋ยวรอบสอง เริ่มแรกเนี่ยความปฏิเสธเขาเรียกว่าการปฏิเสธครั้งแรกคุณจะ ทุกข์มากแต่ถ้าคุณปฏิเสธได้ยอมน้ำตาตกได้ครั้งแรกครั้งสองสามไปก็จะชิวๆเสร็จแล้วคุณก็จะรู้สึกสบายใจและทุกคนก็ต้องยอมรับ ตัวตนของคุณ เราไม่ทิ้งใครเราต้องมองเลือกในสิ่งจำเป็น แล้วสิ่งที่จำเป็นในชีวิตก็คือพ่อแม่นะคะหรือพี่น้องถ้าเจ็บป่วยหรือเกิดอะไรขึ้น ฉุกเฉินนะคะไม่ใช่ว่า เชิญรับเอาทุกเรื่อง งั้นเราตาย ทุกคนคนที่ตายคือเรา อันนี้พูดจากใจนะคะ หันใจเข้าลึกๆหูซ้ายทะลุหูขวาปัญหาของเขาอย่าโดดไปอยู่ตรงกลาง นะเพราะไม่งั้น สิ่งที่แก้ปัญหาแล้วไม่ว่าเราจะอยู่เมืองนอกหรือกลับมาก็ตามก็แค่เงิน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  ถ้าเรามีเงินเงินเงินพอคุณก็ทำไปนั่นก็คือความสุขพอดีกว่าไปเรี่ยราดทางอื่นนะคะเพราะนี่ก็คือครอบครัวของเราพี่น้องสายเลือดเดียวกันของเรา แต่ถ้าล้ำหน้าคุณต้องถอยหลังยึดที่ตัวเองค่ะทุกคน ว่าอะไรก็ไปเดี๋ยวสิไปอาบน้ำแล้วเปิดน้ำเต็มอ่างแล้วเนี่ย <laughs> เนาะก็ฝากให้คิดนะคะหรือใครคิดต่างแบบไหนมีมุมล็อกไหนอีกก็เสริมเติมให้ด้วยเนาะเพราะว่า น้อง ที่กำลังจะมาเขียน Messenger มาเดินทางละพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงสำหรับก้าวถอยหลังกลับมาหาครอบครัวครั้งแรกในรอบ4 ปีกว่าๆเนาะ ไม่มีอะไรอ่ะมันอยู่ที่ใจเรานะคะปากเราจะศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อเราพูดเราทำนะสิ่งไหนที่เราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนแค่นั้นเองชีวิต ไปแล้วจ้า